ก็จะมีเราก็ต้องดำเนินงานไปในทิศทางที่ตอบสนองกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็คืออันที่หนึ่งคืออะไรคะ ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ แล้วก็เพิ่มการเข้าถึงบริการให้กับคนไข้ใช่ไหม คือนโยบายที่สองคือเพิ่ม การเข้าถึงบริการเรื่องของสุขภาพจิตและการบำบัดยาเสพติด อันนี้เน้นทุกครั้งทุกปีแล้วก็อยู่อันดับต้นๆใช่ไหม มันเป็นปัญหาของ คนไข้ที่ คนไข้ที่อาการคงที่และแต่ยังไม่ถึงกับต้อง discharge ยังไม่ถึงเวลา discharge เพราะเราต้องการ follow up อยู่ แล้วก็เอาออกไป home ward เพราะฉะนั้น home ward ก็จะเป็น ไม่รู้จริงๆแล้วไม่ถาม แบบนี้นะคะก็มันก็เป็นผลเสียกับองค์กรผลเสียกับโรงพยาบาลเนาะถ้ามันเป็นผลเสียในวงวงกว้างมันไม่ดีหน้าที่นี่แหละคือหน้าที่ของพวกเราทุกคน ถ้ามีโอกาสก็ต้องก็ต้องบอกเขาให้เขาความเข้าใจผิดนั้นต้องต้องให้เขาเข้าใจให้มันถูกต้อง นะนะคะอันนี้ก็ต้องฝากพวกเราทุกคนเนาะก็เป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ช่วยปกป้องโรงพยาบาลปกป้ององค์กรของเราเนาะนะคะอธิบายการสื่อสารนี่สำคัญที่สุดให้มีทักษะในการสื่อสารเนาะ คือถ้ามันไม่เสียหายเป็นวงกว้างการใช้โซเชียลมีเดียที่มันไม่สร้างสรรค์เนี่ยเราก็ต้องจัดการแต่ถ้ามัน ไม่ได้เสียหายอะไรเราก็คงไม่ไปไม่เราก็คงปล่อยผ่านนะคะ เราก็คงปล่อยไม่เราก็คงปล่อยผ่านแต่ถ้ามันเสียหายเนี่ยเราก็หลายครั้งก็คงปล่อยผ่านไม่ได้ก็คงต้องมีวิธีการจัดการเนาะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ในองค์กรของเราก็เช่นเดียวกันเนาะ ในการในการใช้ในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยผอ.ก็จะเตือนเตือนทุกครั้งใช้ให้มันสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Twitter TikTok อะไรพวกนี้แหละสื่อโซเชียลอ่ะพี่พิทักษ์เล่น TikTok เป็นไหม พี่เหลิม เล่น TikTok ไหม เนาะ นะคะก็เตือนลูกน้องเราเนาะ เวลาที่เรารู้สึกว่าคือในองค์กรใหญ่ยิ่งองค์กรใหญ่ยิ่งมีปัญหาเยอะนะคะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ Facebook อ่ะ พื้นที่ส่วนตัว มันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าถ้ามันไม่กระทบกับใครใช่ไหมคะอันนี้ให้เตือนลูกน้องในแผนกนะคะเตือนลูกน้องเตือนเจ้าหน้าที่ในฝ่ายการโพสต์การใช้สื่อโซเชียลที่มันไม่สร้างสรรค์มันก็เป็นผลเสีย ผลเสียกับตัวเองนั่นแหละมันไม่ได้เป็นผลถ้ามันไม่เป็นผลเสียกับองค์กรหรือกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็จะเป็นผลเสียกับคนที่ ใช้สื่อโซเชียลในทางที่มันไม่สร้างสรรค์แล้ว ถึงวันหนึ่งมันอาจจะกลับมา เกิดผลเสียกับเราเนาะอันนี้ให้ให้บอกลูกน้องเนาะให้ให้เตือนเจ้าหน้าที่ในในแผนกเนาะมันไม่มีใครคืออันเนี้ย คือหมอก็จะไปที่ไหนหมอก็จะพูดเรื่องนี้เนาะทุกโรงพยาบาลเพราะมันมีหมดเลยแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นผลเสียกับพวกเราเอง ไม่ถูกใจหัวหน้าก็โพสต์ เฟซบุ๊ก หรือโพสต์ในไลน์หรือบางโพสต์เข้าไปในไลน์เลยมี มีบุคคลอื่นหลายคนมากกว่าสอง มากกว่าสองคนอะไรแบบนี้เนาะนะคะเข้าใจคำว่า tantrum ไหม temper tantrum อ่ะ พี่นกอยู่กลุ่มงานจิตเวชต้องรู้จัก temper tantrum